คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับรายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณพันนีวรพานิชร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณพันนีวรพานิชมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานเป็นการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงมหากุศลจากการที่ให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณพันนีวรพานิชจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับนสสิริสุดาสุขถาวรากรพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เมื่อกลับมาจากพรหมแล้วก็ค่อยๆกระโดดเข้าใส่ทีละอย่างสองอย่าง แต่ความคิดความอ่านผิวพรรณแตกต่างกันเคยเสพกามต่อกันก็เพ่งเล็งต่อกัน แล้วมันไม่สูญหายไม่สูญพันธุ์ ในเวลาเราทำความดี <coughs> ความดีก็ข่มระงับความชั่วไว้ก่อน พอความดีหมดฤทธิ์ความชั่วก็ได้โอกาสแล้วกระโจนเข้าใส่ทันที อันนี้แหละครับ ชีวิตของมนุษย์ถ้าเราดูตั้งแต่ สมัยต้นกัป นั่นก็คือศึกษาจากอัคคัญจสูตรทีฆนิกายนะครับคงพอจะจำกันได้ นะแล้วก็ถ้าเราไม่ตั้งข้อสังเกตเราก็ไม่ทราบเลยว่า ทำไมจิตใจของคนเราเริ่มแตกต่างกันมากับพรหมด้วยมาจากพรหมด้วยกันดีๆนะฮะ ผิวพรรณก็งดงามพอมาอยู่ๆผิวพรรณเกิดแตกต่างกันซะแล้ว วันนี้สายใจคอก็แตกต่างกันซะแล้วนี่มันอะไรกัน แต่ฮะเราจะโทษง้วนดินก็ไม่ได้ มันก็รสเดียวกันผิวเดียวกันนะฮะกินอิ่มด้วยกันนะฮะ แต่เกิดจำกันไม่ได้ซะแล้ว แกผิวพรรณดีกว่าข้าข้าผิวพรรณดีกว่าแกก็แยกผิวพรรณวรรณะเข้าไป กิเลสก็เข้าสมจิตใจก็มีต่างความคิดต่างความเห็นเห็นกันไป นั่นก็คือเกิดความเสื่อมตั้งแต่นั้นมานะเราก็กำลังศึกษา ความเสื่อมความเจริญของชีวิตมนุษย์ ในครั้งที่พระเจ้าทรงแสดงธรรมะเรื่องนี้ที่ไหนพอจำได้ไหมครับ มาตุลานคร อยู่ในใกล้กับเมืองราชคฤห์นะครับ นะแคว้นราชคฤห์ พระภิกขุในครั้งนั้นมีเท่าไหร่ครับ สองหมื่นองค์ ประชาชนที่เข้ารับฟังธรรมเทศนาในครั้งนั้นเท่ากับธรรมขันธ์เลยนะฮะ แปดหมื่นสี่พัน แปดหมื่นสี่พันคน โดยประมาณแม้พูดถึงเรื่องตัวเลขเนี่ย คนสมัยนี้เขาไม่ค่อยเชื่อนะ นะโจรอะไรยังมีตั้งห้าร้อย เพราะเขาเคยเจอโจรแต่ตัวต่อตัวไง <laughs> สองสามคนเนี่ยไม่เคยเจอไม่เคยเจอโจรห้าร้อยเขาก็หาว่าโจรแล้วมันจะมาตั้งกันตั้งห้าร้อย อ่า อ่ามีนางวิสาขามีโคอะไรห้าร้อยมีกระบือห้าร้อยมีม้าห้าร้อยคนใช้ ชายห้าร้อยมันเป็นไปไม่ได้ใช่ มันเป็นไปไม่ได้สำหรับคุณ <laughs> แต่นั่นเรื่องบุญนะ <laughs> ใช่ไหม เออเรื่องบุญ นี่ก็เหมือนกันนะฮะ พระพุทธเจ้า เสวย กยาหารแล้ว ไม่ทำภัตกิจคือไม่อนุโมทนา ลุกออกไปเลย ถ้าลาโยมก็ไม่ตามใช่ไหมฮะ นี่พูดอย่างภาษาเราเรานะฮะ ถ้าลาโยมก็ไม่ตามลุกออกไปสงสัยเอ๊ะทำไมพุทธเจ้าอยู่ๆถึงลุกไปไปเพื่ออะไรฮะอยากจะรู้อยากจะถาม ว่าอาหารไม่อร่อยหรือไง <laughs> พระพุทธเจ้าออกไปก็นะ ไม่ได้ออกไปอย่างเราคิดนะ พระพุทธองค์ทรงทราบ เพราะความเป็นพุทธวิสัยนะฮะย่อมรู้ อัธยาศัยถ้าเราลุกไปจากนี้ประชาชนก็จะลุกตามไป และสถานที่นั่งฟังมียืนฟังก็มีตรงนั้นนั่งก็ไม่มียืนก็ไม่มี <laughs> ต้องเดินออกไปข้างนอก แสดงธรรมะ เรื่องจักรวรรดิสูตร จำได้นะฮะว่า ในจักรวรรดิสูตรนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะแก่ภิกขุ สองหมื่นรูป แต่ว่าประชาชนฟัง แปดหมื่นสี่พัน เรื่องนี้ มันเหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าทรงทราบ ทรงทราบอุปนิสัยของผู้ที่จะได้ บรรลุธรรม ว่าจะต้องแสดงกับคนนี้เพื่อประโยชน์แก่คนโน้น เหมือนอย่างกับแสดงทีฆนขะ นะซึ่งเป็นหลานพระสารีบุตร ที่จริงแสดงธรรมโปรดพระสารีบุตรเนี่ย แต่ว่าพระสารีบุตรนั้นนะ ผู้มีปัญญามาก ถ้าแสดงกับพระสารีบุตรทีฆนขะก็จะไม่ได้อะไรแต่แสดงกับทีฆนขะจะได้ทั้งทีฆนขะและพระสารีบุตร พระเจ้าจึงแสดงธรรมกับทีฆนขะ ทั้งๆที่วันนั้นเป็นวันที่สารีบุตรจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ <laughs> นะ แล้วก็ได้ทีฆนขะก็เป็นโสดาบันด้วย ถ้าแสดงธรรมะให้สารีบุตรสำเร็จเป็นอรหันต์ทีฆนขะก็ยังไม่ได้อริยมรรคอริยผล ฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเล็งผลเลิศ เพื่อประโยชน์ในการแสดงธรรมะ จึงลุกออกจากมาตุละนคร ไปแสดงธรรมะที่ใต้ต้นมาตุละอีกเหมือนกันนะมาชื่อเดียวกัน ทราบแล้วนะฮะ ว่า พระเจ้าจักรพรรดิ องค์แรกชื่ออะไรครับ นะ ชื่ออะไรครับ อ้าวจำไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะผมก็จำไม่ได้ หัวอกเดียวกันนะฮะ ใช่ไหม จะให้จำได้ก็ต้องดูตำรา เรื่องจากว่า ยุคของความเจริญ พระพุทธเจ้าแสดงถึงยุคความเจริญก่อน นะเจริญที่สุดของความเป็นมนุษย์ก็คือยุคที่มีพระเจ้าจักรพรรดิอุบัติขึ้น ความอุบัติขึ้นของพระเจ้าจักรพรรดินั้นถือว่า เป็นมนุษย์สมบัติที่ นะประเสริฐที่สุด สมบัติของความเป็นมนุษย์นะฮะ อยู่ที่ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิอยู่ที่ได้เกิดในยุคที่มีพระเจ้าจักรพรรดิ ให้เราได้เข้าใจอย่างนี้นะครับคราวนี้ ที่เราได้ศึกษามาแล้วก็คือ พระเจ้าจักรพรรดิองค์แรก ค่ะ องค์แรกเนี่ย มีจักรแก้วอันเป็นของทิพย์ ค่ะถือว่าเป็นของคู่บุญ นะความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเป็นใหญ่ในมหาสมุทรทั้งสี่นะครับ แต่ว่าจักรแก้วเนี่ยเป็นใหญ่ในจักรวาล นั้นในจักรวาลเนี่ย ผู้ที่ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเท่านั้นที่จะเป็นใหญ่ในจักรวาล อย่างประเทศไทยเราก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นใหญ่ในประเทศไทย เล็กๆแคบๆนะฮะ แต่ถ้าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้วก็มีมหาสมุทรทั้งสี่ครอบคลุมทั้งหมด แล้วก็มีจักรแก้ว นะครองความเป็นใหญ่ทั้งจักรวาล ในจักรวาลนี้ก็มีมนุษย์อยู่สี่ทวีปนะฮะ ชมพูทวีปนะ อุตรกุรุทวีป แล้วก็ ปุพพวิเทหทวีปอมรโยคานทวีป ทวีปทั้งสี่นี้เมื่อมีพระเจ้าอุบัติขึ้นจะขึ้นกับพระเจ้าจักรพรรดิทั้งหมด ทั้งสี่ทวีป นั้นเวลาพระเจ้าจักรพรรดิ นะฮะ ต้องการจะไปที่ไหน จักรแก้วจะพาไป หรือ พระเจ้าจักรพรรดิไม่ต้องการจะไปไหนแต่มอบอำนาจ ขอให้ท่านพาไป เนี่ยอย่างการเรื่องที่เราศึกษาค้างไว้นะฮะ เรามาดูข้อมูล นะฮะพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ขณะนั้น จักรแก้วก็หมุนไปทางทิศบุรพา บุรพานี่ทิศไหนฮะ ตะวันออก พระเจ้าจักรพรรดิพร้อมด้วยจตุรงคิเสนา นั่นก็หมายความว่าการไปของพระเจ้าจักรพรรดิไม่ได้ไปพระองค์เดียว ใครมีความประสงค์ขอไปด้วยแค่นี้คิดในใจขอไปด้วย ไปได้เลยครับพระเจ้า จักรพรรดิจะลอยไปทางไหนประชาชนก็จะลอยตามไป สู่ทิศที่จักรแก้วนำไป ฉะนั้นความยิ่งใหญ่ของ จักรแก้วซึ่งเป็น สมบัติทิพย์เป็นบุญคู่บุญเนี่ย น่าอัศจรรย์ถ้าเราอ่านแล้ว ถ้าหากว่าเรา ไม่มีศรัทธาเนี่ย อ่านอย่างไม่มีศรัทธาเนี่ย มันเป็นนิยายปลำปลา เพราะฉะนั้นนักปราชญ์ สมัยใหม่ เขาบอกว่าพระไตรปิฎกเนี่ย ถ้าจะให้เชื่อได้เนี่ยบางท่านบอกให้ตัดออกก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมอ่านแล้วก็โอ้ท่านโง่ซะตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มีความฉลาดแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางองค์นะนี่นี่ได้ยินมาก็หูเลยนะฮะให้ตัดทิ้งสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็คิดสวนกลับไปโถท่านโง่ตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มีปัญญาอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คนเรานี่ถ้าลงไม่เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะไปเชื่อใครครับเชื่อตัวเองหรือครับ ระหว่างคำสอนของพระพุทธเจ้ากับตัวเองนี่ อันไหนมันประเสริฐกว่ากัน อ่าเมื่อเช้าเห็นไหมครับมีคนถามมา จำเป็นจะต้องตอบ นะฮะผมก็สรุปให้ฟัง นะฮะ รู้ธรรมชาติเนี่ยละกิเลสไม่ได้ รู้คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยละกิเลสได้ เราจะมามัวลุ่มหลงรู้ธรรมชาติคือทำไม อันนี้ก็ฟังกันแล้วนะฮะเมื่อเช้านี้ แต่ทำให้เกิดความคิดขึ้นมาไงว่า เรามักจะเชื่อตัวเองกันมากกว่า เพราะ เข้าใจว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเชื่อไม่ได้ สาเหตุที่เชื่อไม่ได้ยังมีคนถามมา เขาบอกมันมีการปรับปรุงกันมาตั้งแต่ผมหมายถึงพระไตรปิฎกใช่ไหมที่ปรับปรุงกัน แค่คำว่าสังคายนาเขาก็ยังคิดว่าหมายถึง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง สังคายนาเขาแปลกันว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นั่นคือ เรียนความหมายที่ผิดพลาด เหมือนกับคำว่าสัมมาทิฏฐิแปลว่าเห็นชอบ ผิดพลาดนะครับ เห็นชอบนะฮะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนั่นคือความหมายคำว่าสังคายนาแท้ที่จริงแล้วเนี่ยสังคายนาเนี่ยมาจากคำว่าสังคีติ พระสารีบุตรเนี่ยทำสังคายนาก่อนใคร ทำในขณะที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ เรียกว่าสังคีติสูตรลองไปอ่านดูก็ได้พระสูตรชื่อว่าสังคีติสูตรพระสารีบุตรรวมบทธรรมะที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ตั้งแต่ธรรมะที่จัดว่าเป็นหนึ่งธรรมะที่จัดว่าเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นสิบ นั่นคือผลงานของพระสารีบุตร แล้วพอมาทำสังคายนาครั้งหลังครั้งแรกหลังจากพระเจ้าปรินิพพานแล้วก็ชื่อพระสูตรนี้ว่าสังคีติสูตร นั่นคือความเข้าใจ นะฮะ ที่ถูกต้อง ว่าสังคีติสูตรหรือสังคายนานั้นหมายถึงรวบรวม แล้วเอามาแบ่ง เป็นสัดเป็นส่วนเรียกว่าร้อยกลอง รวบรวมร้อยกลองนี่แหละครับ คือสังคายนา ดังนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าถูกรวบรองรวบรวมร้อยกลองไว้หมวดนี้ชื่อว่าพระวินัยหมวดนี้ชื่อว่าพระสูตรหมวดนี้ชื่อว่าอภิธรรม แล้วเป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้ม แม้แต่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังรวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้า นะมาประพันธ์เป็นบทธรรมวัดเช้า ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่แปลก็จะไม่ทราบนะฮะ ในคำบทธรรมวัดเช้าเนี่ยจะมีใช่ไหมครับโยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังศาสถังสะพยัญชนะเกวละปริปุนังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสี ความตรงเนี้ย ทำให้ ผู้ที่มีปัญญาตระหนักในคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีทั้งอัตถะ มีทั้งพยัญชนะนะ อัตถะคือเนื้อความอันละเอียดลึกซึ้ง ผมขึ้นบันไดมาผมยังนึกเอ๊ะบางคนเขาพูดว่าธรรมะเนี่ยมันกว้างขวาง นะผมก็คิดว่าเอ๊ะระหว่างคำว่ากว้างขวางกับลุ่มลึกเนี่ยอันไหนมันชัดเจนดีกว่ากัน เอาเรามักจะพูดธัมมะนี่มันเป็นเรื่องของกว้างขวางกว้างนี่พอฟังได้ขวางนี่มันเป็นยังไง <laughs> เอาพูดแล้วต้องคิดใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่คิดแล้วก็ไม่รู้เนี่ยเอ๊ะคำสอนพระเจ้านี่กว้างขวางหรือละเอียดลุ่มลึก นะผลปรากฏว่าคำสอนพระเจ้านั้นนะฮะกว้าง ลุ่มแล้วก็ลึกตามลำดับฉะนั้นเราก็ต้องให้เข้าใจความหมายแต่ละคำฉะนั้นอัฏฐานี้นะ ละเอียดลุ่มลึก พยัญชนะคือถ้อยคำฉะนั้นถ้อยคำของพระพุทธเจ้าแต่ละคำละคำอ่ะมันไม่ได้จบแค่คำพูดนะ แต่มันมีความหมายนะฮะกว้างละเอียดลุ่มลึกฉะนั้นคำหนึ่งเนี่ยมีความหมาย ละเอียดมากมาย ครับฉะนั้นเราต้องเข้าใจความหมายในคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างเนี้ย เราจะช่วยกันรักษาไว้ได้ เนี่ย ฉะนั้นอัฏฐะ เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญ ว่าหมายถึง อัฏฐะเนี่ยหมายถึง ความละเอียด นะลุ่มลึก ที่จริงก็คือย่อๆคือมีเหตุผลนั่นนะครับเข้าใจนะฮะ อัฏฐะเนี่ยหมายถึงเหตุผลครับ นะพยัญชนะคือถ้อยคำ ฉะนั้นถ้อยคำของพระพุทธเจ้าเนี่ย ตรัสแต่ละคำละคำมีเหตุผล มีเหตุด้วยมีผลด้วยไม่ใช่ตัดขึ้นมาลอยๆมีเหตุมีผล ฉะนั้นเราฟังคำสอนพระเจ้าอ่านคำสอนพระเจ้าศึกษาคำสอนพระเจ้าแล้วก็ ถ้าเรารู้เหตุผลที่พระเจ้าทรงตรัสทรงแสดง นั่นแสดงว่าเรารู้คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย แต่ฟังแล้วยังไม่รู้เหตุก็ไม่รู้ผลก็ไม่รู้อย่างเรื่องจักรวรรดิ พระพุทธเจ้าทรงแสดงเหตุของความเจริญ เหตุของความเสื่อม ในจักรวรรดิสูตร อะไรล่ะเจริญอายุวรรณะสุขะพละยศอธิปไตยเจริญ อะไรล่ะเสื่อมอายุวรรณะสุขะพละยศอธิปไตยเสื่อมและเหตุอะไรจึงเจริญเหตุอะไรจึงเสื่อม เรากำลังศึกษากันอยู่ตรงนี้ นะศึกษากันตรงนี้ การความเจริญสูงสุดของความเป็นมนุษย์ ต้องเป็นยุคของพระเจ้าจักรพรรดิ และยุคของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยอายุเท่าไหร่ทราบไหมฮะหนึ่งแสนปี หนึ่งแสนปี ค่ะเป็นเด็กซะสองหมื่นห้าปี สองหมื่นห้าพันปีนะฮะ เออเป็นหนุ่มเป็นสาวซะสองหมื่นห้าพันปี อยู่ในวัยฉกรรจ์งดงามกำลังวังชาดีสองหมื่นห้าพันปีใช่ไหมอยู่ในวัยชราซะสองหมื่นห้าพันปี เราร้อยปีก็ไม่ถึง แต่พระองค์ท่านเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนปี เนี่ยหนึ่งแสนปี ฉะนั้นจักรจะเคลื่อนเนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณนะฮะ ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย ปี ผ่านไปแล้วนะฮะ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย ก็เหลือเวลาอีก สองหมื่นห้าพัน ปี นั่นคือพระเจ้าจักรพรรดิ ใจหายแล้ว นะการ การมีความสุขอยู่กับมนุษย์ของเรากำลังจะหมดไป การมาสุขในมนุษย์ของเราจะหมดไป แต่เราจะประมาทไม่ได้ นะเมื่อ ทิพย์ความสุขในมนุษย์กำลังจะหมดไปเราก็ต้องหาความสุขในทิพย์สมบัติต่อไป เห็นไหมเขาไม่ได้นั่งแช่อิ่มสุขแล้วตายแล้วก็พอแล้วนะไม่ใช่แช่อิ่มนะครับ ก็เราศึกษาแล้วเราต้องตั้งข้อสังเกตใช่ไหมฮะตั้งข้อสังเกตว่าเหลืออีก สองหมื่นห้าพัน ปี เราก็จะหมดอายุที่จะ มีความสุขอยู่ในมนุษย์แล้ว อยากกันนั้นเลยจึงเรียกโอรส โอรสก็ไม่เอาองค์เล็กอะ เออคนเราส่วนมากนะเกลียดลูกลูกลูกคนโตใช่ไหมฮะ ส่วนมากนะเกลียดลูกคนโตนะรักลูกคนเล็ก อย่างคนจีนนะเกลียดลูกผู้หญิง ชอบลูกผู้ชาย อ่าแต่คนชมพูทวีปเนี่ยเกลียดลูกผู้ชายแต่รักลูกผู้หญิง อ้าวเห็นไหมมนุษย์เนี่ยมันแตกต่างกันนะ จำไหมโสเภณีอ่ะ โสเภณีในในชมพูทวีปนี่ ถ้าคลอดลูกเป็นชายแล้วใส่ขยะไปทิ้งกองขยะเลยใส่ตะกร้าไปทิ้งกองขยะ อย่างชีวกะโกมารภัจเห็นไหม เป็นบุตรของโสเภณีพอแม่เห็นว่าลูกผู้ชายที่ไม่เอาแล้วไปโยนโน่นทิ้งไปกองขยะนะ แต่คนที่จะไปเกิดในยุคนั้นมันก็ต้องมีกรรม มีกรรมเป็นของตน ไม่ใช่มีธรรมชาติเป็นของตน กรรมต้องกระพือพัดให้ไปเกิดตรงนั้นถูกแม่ทิ้งนะฮะ ทุกอย่างไปไปตามกฎของกรรมไม่จะไปเป็นไปตามธรรมชาติหรอกครับ เพราะฉะนั้นให้เราได้เข้าใจคนเราเกิดมานี่ หากมีกรรมเป็นของตน ตอนนี้ ในเมื่อจากแก้วนะฮะเคลื่อนจากที่ นะ พระเจ้าจักรพรรดิก็ต้องเรียก บุตรชายคนโตพระราชโอรสคนโตมา สั่ง สั่งดีนะฮะไม่ใช่สั่งเสียนะ ใช่ไหมสั่งดีหรือสั่งเสียฮะ เอาแต่เรามักจะพูดสั่งเสียใช่ไหม สั่งดีนะโชคดีสั่งดี ก็สั่งไว้เป็นที่เรียบร้อย เราได้เรียนแล้วนี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว สั่งแล้ว จากนั้น ก็แต่งตั้งพระราชโอรส คนโต ให้เป็นกษัตริย์เรียกกันว่ามูรธาภิเษก ก็ได้เป็นพระราชเป็นพระเจ้าจักรเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะฮะยังไม่ได้เป็นจักรพรรดิได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน นะ แล้วก็พระองค์กษัตริย์องค์แรกก็ออกบวช เป็นราชฤาษี พราหมณ์ฤาษี ราชฤาษี พระเจ้าแผ่นดินออกบวชเรียกว่า ราชฤาษี พราหมณ์ออกบวชเรียกกันว่าพราหมณ์ฤาษีพรหมออกบวชเรียกว่า พรหมฤาษี <laughs> มาลงที่ผมจนได้ <laughs> นี่ไม่ได้พรหมมาบวช <laughs> เออมันก็เลยเกี่ยวโยงกันไปอ่ะใช่ไหม และนี่จะได้ไม่สงสัยเอ๊ะทำไมเป็นพระราชฤาษี อรรถกถาอธิบายไว้ ว่าพระเจ้าแผ่นดินออกบวชเขาเรียกว่าพระราชฤาษี พราหมณ์ออกบวชก็เรียกกันว่าพราหมณ์ฤาษีนะฮะหรือไม่ก็เรียกกันว่า เรียกกันว่าพราหมณ์ฤาษีถูกต้องถ้าสมณพราหมณ์ นะฮะ สมณพราหมณ์นั้นหมายถึงว่าพราหมณ์มาออกบวชใน ในในพระพุทธศาสนาเรียกว่าสมณพราหมณ์นะฮะ สมณะเชื้อสายศากยบุตรนั่นแสดงว่า ศากยะนี่ออกบวชนะสมณะก็หมายถึงออกบวชอันนี้ถ้อยคำที่เรากล่าวถึงกัน ฉะนั้น ความเป็นฤาษีเนี่ย มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยพระพุทธเจ้าอุบัติ นั่นคือเป็นเรื่องราชประเพณีของพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิเมื่อเห็นว่าจักรแก้วเคลื่อนจากที่ก็จะต้องสละ ราชสมบัติ ออกบวชถามว่าทำไมต้องสละราชสมบัติออกบวชเพราะผู้ที่จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดินั้นมีปัญญา รู้ว่าหมดบุญ ที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ก็ สามารถที่จะบำเพ็ญ บำเพ็ญกุศล นะฮะให้ได้ทิพย์สมบัติ มนุษย์สมบัติ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณพนีวรพานิชรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณพนีวรพานิชมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดหมดเวลา น่าต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรและครอบครัวสร้างกุศลอุทิศให้กับโนสสิริสุดาสุขถาวรากร ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลา จากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณพันนีวรพานิชและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษา ธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย